สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับวันนี้ครับพี่น็อตจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของงานไรเดอร์นะครับตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยงานไรเดอร์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างล่ะนะครับแล้วทำไมในอดีตเนี่ยเขาถึงวิ่งกันได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับและในตอนนี้ทำไมเหมือนจะวิ่งกันแล้วไม่ไหวแล้วนะครับพี่น็อตก็จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปวิดีโอนี้ซึ่งในยุคนี้ครับเป็นยุคที่เรียกว่ายุคที่ตกต่ำที่สุดของงานไรเดอร์เลยก็ว่าได้ เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะในเมื่อที่ว่าใครไปตรงไหนนะครับในทุกหัวเมืองนะครับหรือว่ากรุงเทพก็จะเจอแต่ไรเดอร์เต็มสี่แยกไฟแดงไปหมดนะครับโอ้โหคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมทำไมคนยังทำอยู่ล่ะแล้วในณปัจจุบันนี้ยุคนี้นะครับไรเดอร์แบบนี้เจอปัญหาอะไรบ้างล่ะนะครับวันนี้พี่น็อตก็จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งในหลักๆเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของค่ารอบนะครับค่าตอบแทนของไรเดอร์อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลยนะครับคือค่าตอบแทนรายได้ของเรานะครับจากแต่ก่อนนะครับไรเดอร์ก็จะได้รายได้80 60 40นะครับมีบางแอปก็45นะครับก็มีนะครับ41นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เหลือแค่30 กว่าบาทนะครับก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันและก็ในพื้นที่ต่างจังหวัดครับก็จะมี17 บาทนะครับก็มีในส่วนนี้17 บาท13 บาท20 กว่าบาทนะครับ22 23นะครับ28นะครับซึ่งราคาน้ำมันในต่างจังหวัดนะครับแพงมากกว่าเมืองหลวงค่าครองชีพเท่ากันแต่ว่ารายได้ค่ารอบในการวิ่งงานไม่เท่ากันนะครับนี่ส่วนนี้นะครับเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องไรเดอร์ที่เจอในณปัจจุบันนี้นะครับแต่ก่อนใครๆก็พูดครับว่าวิ่งงานไรเดอร์เนี่ยโอ้โหรายได้ดีนะครับวิ่งแป๊บๆได้เป็นพันแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ณปัจจุบันนี้พี่น็อตบอกเลยนะครับบอกให้กับมือใหม่ได้รับชมรับทราบกันไว้เลยนะครับว่า500 บาทเนี่ยให้มันถึงนะครับ บางทีเนี่ยจำนวนชั่วโมงในการทำงานมากขึ้น นะครับแต่รายได้ลดลงไม่มีอาชีพไหนเลยครับที่ว่าทำงานนานขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นรายได้ลดลงเท่ากับอาชีพไรเดอร์แล้วและมันก็จะมีในส่วนของโบนัสนะครับที่เข้ามาเป็นการปรับโครงสร้างรายได้นะครับพี่น็อตพูดถึงรวมทุกๆแอปเลยนะครับก็คือเข้ามาในส่วนนี้ไอ้โบนัสส่วนนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแล้วแต่บริษัทนะครับบางครั้งเขาอาจจะไม่มีก็ได้ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนขี้ขิงคือว่าอะไรครับเหมือนไปถามไรเดอร์นะครับว่าอุ้ยพี่ผมอยากวิ่งงานไรเดอร์นะครับผมอยากมาเป็นไรเดอร์รายได้ดีไหมโอ้ยพี่ออกมาแป๊บเดียว500แล้วแต่จริงๆแล้วหลอกตัวเองนะครับเพื่อขิงคนอื่นอีกโอ้โห นะครับไอ้คนนั้นก็เข้าใจไปว่าโหรายได้มันดีนะครับทุกๆคนก็แห่มาเป็นไรเดอร์อีกเนี่ยแหละครับมันเป็นปัญหานะครับแต่อันที่แท้จริงแล้วครับน้องๆมือใหม่ที่จะเข้ามาในวงการนะครับพี่น็อตขอพูดด้วยความจริงใจแบบนี้เลยว่านะครับมันไม่ได้รายได้ดีเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับไม่ได้ว่าไม่อยากให้ทุกคนมาทำหรือว่าห้ามไม่ให้ทุกคนมาทำนะครับแต่ขอพูดด้วยความจริงใจว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ2ครับคือเรื่องอุปกรณ์ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับกล่องใส่อาหารต่างๆก็แล้วแต่เสื้อยืดอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการที่ว่าให้ไรเดอร์เนี่ยออกตังค์ซื้อเองซึ่งอย่าเป็นการเข้าใจผิดว่าบริษัทจะเป็นคนแจกให้กับเราไม่ใช่นะครับและเราก็ไม่ใช่ลูกจ้างอะไรของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่แจกยูนิฟอร์มให้กับเราเราจะต้องเป็นคนไปซื้อเองนะครับซึ่งในอดีตนะครับถ้าย้อนเท้าความไปเรื่องอุปกรณ์สำหรับการวิ่งงานเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยไม่ต้องใส่เสื้อ แจ็คเก็ตไม่ต้องใส่เสื้อยืดใส่เสื้ออะไรก็วิ่งได้ใช้กระเป๋าอะไรก็ได้ตะกร้าก็ได้ถุงอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะว่าใส่อาหารแล้วก็เอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้าได้แค่นั้นเองนะครับแต่ก่อนแม่งโคตร easy เลยแต่ในณปัจจุบันนี้ถ้าคุณไม่มีเสื้อถ้าคุณไม่มีกล่องถ่ายรูปไม่เห็นองค์ประกอบ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวิ่งงานของแอปต่างๆคุณจะถูกถอดออกจากระบบโบนัสจะมีผลต่อการเห็นงานจะมีผลต่อการได้งานจะถูกถอดออกจากระบบกล่องจะถูกถอดออกจากระบบ Incentive ต่างๆนะครับถ้าคุณไม่ใส่เสื้อของแอปนั้นนะครับเนี่ยนะครับพี่น็อตพูดถึงโดยรวมทุกแอปนะครับถ้าไม่เห็นตรงนี้นะครับหรือว่าใส่เสื้อค่ายอื่นหรือว่าไม่ได้ใส่มีโอกาสที่จะโดนแบนถูกปิดระบบได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับเป็นข้อบังคับที่เกิดขึ้นในณยุคปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าในส่วนนี้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามนะครับแต่สร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ให้กับไรเดอร์ได้นะครับลองโดนปิดระบบดูครับไม่ใช้อุปกรณ์ลองโดนเตือนหลายๆรอบดูนะครับรับรองได้เลยว่าคุณไม่ได้วิ่งอย่างแน่นอนและต่อมาในส่วนของงาน batch งานคู่นะครับงานพ่วงงานซ้อนงานอะไรก็แล้วแต่ที่รับงานมากกว่า1งาน นะครับณปัจจุบันนี้มีรับ1ส่ง2นะครับรับ2ส่ง2รับ2ส่ง3นะครับก็มีนะครับมีหลายประเภทนะครับมีทั้งพ่วงมีทั้งซ้อนแล้วแต่ค่ายไหนจะเรียกงานแบตนะครับก็คือเป็นการที่ว่ารับมากกว่า1ตัว นะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับรับ1ส่ง1เท่านั้นแต่ในณปัจจุบันนี้นะครับโอ้โห มัวซั่วไปหมดนะครับและเขาก็จะใช้วลีเป็นคำอ้างที่ว่านะครับเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมการรับส่งอาหารทั่วโลก เฮ้ยเขาเอาเปรียบกันทั่วโลกเลยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ใช่หรอกครับแต่จริงๆแล้วต้องไปดูที่แอปของคนอื่นนะครับว่าเขาเนี่ยได้ไปรับส่งในทางเดียวกันจริงหรือเปล่า นะครับเขาอาจจะทำเป็นมาตรฐานของแอปของเขาว่ามันต้องอยู่ในเส้นทางเดียวกันนะถึงจะยิงงานคู่งานพ่วงงานซ้อนมาให้แต่ไรเดอร์ไทยที่เจอในยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ กูไม่รู้ละ อยู่แม่งทิศเนี้ย นะครับจุดหนึ่ง จะซ้อนทางใต้จุด2ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคนละซีกเลยอยู่ทางซ้ายทางขวาบางทีคนละถนนคนละเส้นทางมันก็ซ้อนมันก็พ่วงมากันได้ใครเกิดผลกระทบครับลูกค้าครับรอรับประทานอาหารนานนะครับไรเดอร์ครับค่าส่งค่าตอบแทนของไรเดอร์นะครับแทนที่ว่ารับผิดชอบงานเป็น2เท่าเป็น3เท่าจะได้ค่ารอบมากขึ้นแต่ค่ารอบกลับลดลงลดลงยังไงครับก็คือว่าตัวแรก40ตัวที่2 15 บาทซะงั้นนะครับทำไมมันเป็นแบบนี้นี่เหรอครับมาตรฐานของอุตสาหกรรมการส่งอาหารทั่วโลก โอ้ย ปวดหัวว่ะต่อมาขอพูดในเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะครับแต่ก่อนมันก็เหมือนกับตอนนี้แหละ นะครับมันก็บกพร่องกันมาถึงตอนนี้แหละแต่ก่อนนะแย่กว่าตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังดีนะยังมีประกันพื้นฐานให้เฉพาะแอป Grab นะที่เปิดแอปปุ๊บแล้วก็มีประกันคุ้มครองไรเดอร์เลยนะครับแต่แอปอื่นไม่รู้แต่การได้มาของประกันนะครับมันก็จะมีเงื่อนไข นะครับมีนัยยะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ฟรีเลยนะครับเหมือนกับ Grab นะครับก็คือ ต้องวิ่งงานให้ได้มากกว่า6เดือนนะครับถึงจะมีประกันนะครับต้องมีจำนวนงานเท่านั้นเท่านี้ถึงจะได้รับประกันในการคุ้มครองนะครับมีประกันอุบัติเหตุให้กับไรเดอร์ มีครับแต่ต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไขของเขา นะครับเอ้าแล้วทำไมมันไม่มีให้ตั้งแต่แรกแต่ก่อนไม่มีให้เลยนะครับของ Grab เดี๋ยวนี้ Grab เริ่มพัฒนาก็มีให้กับไรเดอร์นะครับแล้วก็พี่น้องก็อยากให้ทุกๆแอปมีประกันพื้นฐานให้กับไรเดอร์ก่อนนะครับและใครที่อยากได้ประกันดีๆไรเดอร์จะต้องเป็นคนซื้อประกันเอง นะครับแล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่แล้วนะครับไรเดอร์เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บนะครับบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีพวงหรีดนะครับมอบให้กับไรเดอร์แค่นั้นแหละนะครับเพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับเขาใช้คำว่า partner นะครับเพื่อเป็นการเลี่ยงบาลีนะครับเพื่อที่เราบริษัทเนี่ยจะไม่ต้องรับผิดชอบนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงานของไรเดอร์นั่นเองเฮ้ยแต่แปลกนะพอใช้คำว่า partner แต่แม่งไอ้ partner คนเนี้ยที่วิ่งรถตากแดดหน้าดำเนี่ยไม่มีสิทธิ์ ออกความคิดเห็นเลยเว้ยว่าเอ้ยปรับตรงนั้นตรงนี้ดีไหมบริษัทนึกจะปรับอะไรก็ปรับแต่ไอ้ partner คนเนี้ยที่นั่งอยู่บนรถเครื่องเนี่ยแม่งไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นเลยว่ามันดีหรือเปล่าต้องการไหม นะครับและไรเดอร์เนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากคือนะครับจะต้องทำงานอยู่บนท้องถนนมากกว่าอยู่บ้านของตัวเองซะอีกนะครับมีความผูกพันกับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมากกว่าการอยู่ที่บ้านเสียอีกแน่นอนนะครับพี่น็อตคิดว่าไรเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เสี่ยงพอๆกับนักบิน F-16 เสียอีก นะครับเพราะว่าอยู่บนอากาศนะเนาะเครื่องบินมีความปลอดภัยสูงอยู่แล้วแต่ว่ามันมีความฉวัดเฉวียงนะครับมันก็อันตรายอยู่แต่ว่าไรเดอร์เนี่ยนะครับมันไม่ได้ขี่อยู่คนเดียวบนท้องถนนเหมือนกับเครื่องบินเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยบนถนนเนี่ยมันมีมากนะครับแล้วในเรื่องนี้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย หรือว่าบาดเจ็บล้มตายเนี่ยก็มีให้เห็นกันตลอดนะครับสำหรับเรื่องของไรเดอร์นะครับและเรื่องของประกันอะไรพวกนี้มันมีเงื่อนไขในการได้รับนะครับไม่ใช่ได้รับฟรีๆเลยนะครับอย่างที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดกันนั่นเองนะครับและต่อมานะครับในเรื่องของการถูกปิดระบบนะครับการถูกปิดระบบอย่างไม่เป็นธรรม วงเล็บนะอย่างไม่เป็นธรรมนะครับระบบการตรวจจับความผิดปกติในการทำงานหรือตรวจจับความทุจริตจากการทำงานเนี่ยพี่น็อตไม่แน่ใจว่าเขาใช้ AI หรือว่าใช้คนใช้มนุษย์นะครับในการตัดสินนะครับแต่ส่วนใหญ่บริษัท Delivery เนี่ยนะครับเวลาที่เขาตัดสินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีหลักฐานมาให้กับไรเดอร์นะเขาจะตัดสินเลยถ้าอะไรที่ส่อแววทุจริตเช่น สมมุติว่าเราตกเป็นผู้ต้องสงสัยเราจะกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีอันนี้คือระบบการตัดสินของบริษัท food delivery ต่างๆทุกแอปนะครับถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นแหละผู้ต้องหาเนี่ยนะครับแต่ว่าหลักฐานมีไหม ไม่เห็นครับตัวผู้ต้องหาหรือตัวผู้ต้องสงสัยไม่เห็นหลักฐานครับตัวไรเดอร์เองไม่เห็นนะครับว่าเราไปทำผิดอะไรตรงไหนนะครับบางครั้งมันอาจจะส่อแววทุจริตจริงแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำหรือไม่ได้คิดจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ถูกปิดระบบการถูกปิดระบบเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการโดนไล่ออกจากงาน นะครับการไล่ออกจากงานเนี่ยถ้าเป็นในฐานะลูกจ้างเนี่ยจะต้องมีค่าชดเชยในกรณีที่ลูกจ้างไม่มีการกระทำผิด ไม่มีความผิดจะต้องมีค่าชดเชยแต่พอดีครับมีวลีเด็ด partner อีกแล้วนะครับเป็น partner ก็ไม่ต้องชดเชยอะไรนี่ก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีค่าชดเชยนะครับแต่ที่สำคัญคือถูกปิดระบบและมองไม่เห็นถึงหลักฐานในการปิดระบบ นะครับหรือบางทีเป็นเรื่องกระจิบกระจ้อยก็ถูกปิดระบบได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันไม่มีอะไร 100% ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้เลยนะครับเราสามารถที่จะถูกปิดระบบตอนไหนก็ได้เหมือนสามารถที่จะถูกไล่ออกจากงานตอนไหนก็ได้อย่างนั้นนะครับ และต่อมาครับเรื่องของงานน้อยนะงานน้อยอันนี้นะครับในอดีตของงานโคตรเยอะเลยนะจากที่พี่น็อตเคยวิ่งมานะครับงานเยอะมากนะครับเพราะอะไรตอนนั้นเป็นช่วงโควิดตอนนี้โควิดเริ่มเบาบางลงแล้วนะครับควบคุมได้แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาทุกคนก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารเองตามร้านค้าไม่ต้องมาสั่งแอป Delivery เดี๋ยวนี้นะครับพี่น็อตขอพูดในฐานะที่เป็นทั้งไรเดอร์และทั้งลูกค้า กดสั่งในแอป Delivery ข้าวกล่องเดียวบางทีลั่นไป <laughs> ไม่ไหววะ80กะเพรานะครับไม่มีไข่ดาวด้วยนะ80โอ้โหบางทีนี่นะครับกดดูกะเพรานะครับกดจะเอาไข่ดาวบวกอีก25เป็น100พอดี หน้าซีดครับโอ้โหแล้วจะกดสั่งอะไรล่ะโอ้ยกินทอดไข่กินมาม่าปลากระป๋องหรือขี่รถปื๊ดเดียวออกไปซื้อหน้าปากซอยก็ได้วะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้คนอย่างพี่นศเนี่ยหรือว่าพี่นศเชื่อนะลูกค้าหลายๆคนก็คิดเหมือนกับพี่นศโอ้โหเฮ้ยสั่งไม่ไหวว่าข้าวหนึ่งกล่องละ80กล่องละ100เลยนะครับเขาก็ไม่อยากสั่งและอีกทั้งในช่วงนี้นะครับบริษัทก็ต้องการกำไรก็ไม่มีการอัดโปรโมชั่นเหมือนกับสมัยก่อน นะครับพอไม่มีโปรโมชั่นพอไม่มีส่วนลดนะครับลูกค้าก็ไม่อยากสั่งงานก็น้อยลงแต่ไรเดอร์เพิ่มมากขึ้น นะครับไรเดอร์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเอ้าทำไมถึงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมในเมื่อที่ว่ามีคนออกไปแล้วแต่คนที่ออกจากวงการไรเดอร์ไปน้อยครับ เอ้าทำไมคนถึงทำงานไรเดอร์อยู่เพราะว่าติดกับดักอะไรหรือเปล่านะครับก็มาในส่วนของข้อต่อไปก็คือเรื่องของระบบการผ่อนของหรือเงินกู้ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นวงจรที่ทำให้ไรเดอร์เนี่ยไม่สามารถออกจากการเป็นไรเดอร์ได้ทำไมถึงต้องกู้ล่ะบางคนนะครับเขาอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ได้มีบ้านไม่ได้รวยอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีภาระค่าใช้จ่ายนะครับหารายได้ด้วยตัวเองคนเดียวและก็ดูแลคนทั้งบ้านเราต้องเข้าใจนะครับความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะครับคนเรามันก็มีความแตกต่างกันออกไปมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไปเราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยเขาก็จำเป็นที่จะต้องกู้ออกมานะครับต้องผ่อนของในส่วนนี้ถึงจะมีตู้เย็นทีวีมีเครื่องซักผ้าเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีแต่ตอนที่ผ่อนตอนที่กู้ค่ารอบไม่เท่านี้นะครับพอกู้มาแล้วปุ๊บลดค่ารอบเลยตึ้ม ตายดิวะ ตายจะเหลืออะไรนะครับพอกู้มาแล้วลดค่ารอบลงแต่แม่งดอกเบี้ยยังเท่าเดิมนะครับยังผ่อนของเท่าเดิมอยู่เลยนะครับมันก็ผ่อนเท่าเดิมเป๊ะๆแต่ว่าค่ารอบลดลงเนี่ยแหละครับมันก็เลยกลายเป็นที่ว่าออกไม่ได้จากวงจรนี้คือต้องผ่อนของต่อต้องวิ่งค่ายเดิมๆที่ตัวเองไปเอาสินค้ามาไปเอาเงินกู้เข้ามานะครับพวก Grab Finance หรือว่าผ่อนของของ lineman foodpanda บางคนผ่อนรถมอเตอร์ไซค์โอ้โหซัดเข้าไป 3-4 ปีนะครับมันก็ใช้ระยะเวลาในการผ่อนนานนะครับมันก็เหมือนเป็นการบีบบังคับว่าเฮ้ยต้องทำตรงนี้อยู่นะครับหรือว่าบางคนนะครับเขามีโอกาสเขาก็ออกไปจากวงการไรเดอร์ได้แต่บางคนไม่มีโอกาสนะครับไม่มีทางเลือกนะครับเขาก็ต้องอยู่ในวงการนี้ต่อไปนะครับอย่าไปพูดเลยครับโอ้โหบ่นจังเลยอะบ่นก็ไม่ต้องทำนี่หยุดขับไปดิโอ้โห ไอ้คนพวกนี้นะคือคนที่เรียกว่าเติบโตมาเนี่ยไม่มีความเมตตาไม่มีความอ่อนโยนต่อใครเลยนะครับจิตใจแม่งโคตรหยาบกระด้างถึงได้พูดคำนี้ออกมาคนมันไม่เหมือนกันครับ นะครับต้องเข้าใจในสรรพสิ่งหรือความแตกต่างของคนอื่นด้วย หรือถ้าไม่พูดได้ไม่ต้องพูดเลยจบนะครับให้กำลังใจกันดีกว่านะครับและพี่น็อตเนี่ยก็อยากมาให้กำลังใจกับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดของวงการไรเดอร์แต่พี่น็อตเชื่อว่าเมื่อมีภาครัฐนะครับเข้ามาดูแลนะครับอนาคตอันใกล้นี้ชีวิตของไรเดอร์หรือว่าอาชีพไรเดอร์เนี่ยอาจจะดีขึ้นมีภาครัฐนะครับเข้ามาควบคุมราคานะครับเข้ามาดูแลสวัสดิการขั้นพื้นฐานให้เหมือนกับอาชีพอื่นๆพี่น็อตเชื่อว่าอาชีพไรเดอร์จะดีขึ้นนะครับอดทนอีกนิดนึงครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วก็อดทนในส่วนนี้ก่อนนะครับพี่น็อตเชื่ออย่างนั้นนะครับและใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับออกมาเตือนคนใหม่นะครับที่จะก้าวเข้ามาสู่ในวงการไรเดอร์อย่างจริงใจนะครับหรือว่าคลิปนี้อาจจะเอาไปแชร์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญที่จะช่วยในการปรับเปลี่ยนวงการไรเดอร์ได้นะครับพี่น็อตก็ยินดีให้แชร์นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ Subscribe กับพี่น็อตด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขับขี่ปลอดภัยครับทุกคนสวัสดีครับ